ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกในส่วนของบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรม แปด ปีนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็คือจะมาถึงเร็วๆนี้นั่นเองครับสำหรับกิจกรรม แปด ปีนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรม แปด ปี หรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรม แปด ปีจะมีอะไรของฟรีบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับแบบคร่าวๆละกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของของใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็คือเตรียมตัวละกันนะครับกิจกรรม แปด ปีนะครับเนาะแปด ปีมีครั้งเดียวนะครับทุกคนและต่อไปจะเป็นกิจกรรม เก้า ปีแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับของรางวัลแต่ละอันทุกคนจะได้สะสมนะครับเนาะแล้วก็จะได้เก็บไว้นะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปอันดับแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของเครื่องบินนะครับจะเปลี่ยนเป็นรถไฟนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะเปลี่ยนเป็นรถไฟแทนนะครับเนาะก็เป็นรถไฟ แปด ปีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม แปด ปีนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับและเป็นรถไฟประมาณนี้นะครับเวลาเราโดดร่มลงไปนะครับเนาะก็คือจะมีกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาตั้งแต่แรกตั้งแต่วันแรกที่เราเล่นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าจุดนี้นะครับเราจะมีทางด้านของรางวัลนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านปืนนะครับเนาะแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพร้อมโชว์กิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเล่นมาตั้งแต่ หนึ่ง ปีแรกจนถึง เจ็ด ปี แปด ปีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของแถบจุดนี้นะครับที่แบบว่าเราสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะเรียกได้ว่าใช้ได้นะครับเนาะตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือเราจะได้มายืนรับตรงนี้นะครับและรถไฟนะครับเนาะจะมารับเราประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเราสามารถนะครับเนาะรับของตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับอีกไม่กี่วันนะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แปลกตามากๆนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราอยู่นะครับเราก็จะขึ้นมารถไฟนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถนะครับรับปืนได้นะครับหรือว่ารับของต่างๆได้นะครับในนี่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่หลายๆคนนะครับต้องได้เล่นนะครับเนาะเพราะว่า เราจะได้ขึ้นรถไฟมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรานะครับเนาะสามารถออกไปนะครับเนาะแล้วก็ลงไปต่อสู้ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับทุกคนและข้างบนก็ยังต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับหลายๆคนก็ต้องได้เล่นนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราได้ต่อสู้ประมาณนี้นะครับเราสามารถรับคิวได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับแล้วเราก็จะลงมานะครับเนาะลงกลับเข้ามาสู่แบบเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วเราก็กระโดดร่มประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนได้ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าของทั้งบนนะครับเนาะมีแต่เลเวลสามนะครับแล้วก็ลงมานะครับเราจะได้ ice wall แบบไม่จำกัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือมันจะมีข้อดีตรงนี้นะครับตรงที่แบบว่าขึ้นไปอะไรก็ได้นะครับที่จะไม่จำกัดนะครับมันจะสุ่มให้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเราขึ้นไปแล้วนะครับเราจะได้ทั้งบนนะครับเนาะเราจะรู้เลยนะครับว่าอะไรนะครับเนาะที่แบบว่าได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะเราสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถกลับลงมาได้นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ข้างบนเราสามารถหาคิวได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะครับเราก็จะได้กลับมานะครับเมื่อ กลับมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเมื่อกลับมานะครับเราก็จะได้แบบไม่จำกัดนะครับอันนี้เราได้ตัวนี้มานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือมันสุ่มให้นะครับเนาะก็แบบว่าเราได้แบบไม่จำกัดนะครับสำหรับการพันเลือดนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อขึ้นไปแล้วลงมานะครับก็คืออันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเลือดขาวเรานะครับจะเด้งแบบไม่จำกัดนะครับอันนี้โกงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้โกงจริงนะครับเนาะก็คือเมื่อเลือดเราลดนะครับเนาะเลือดของเราจะเด้งขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับแบบไม่จำกัดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเด้งแบบตลอดเวลาเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับขณะต่อสู้อยู่นะครับเนาะมันก็ปกตินะครับทุกคนแต่ถ้าเราอยู่ต่อสู้เมื่อไหร่นะครับเนาะมันจะเด้งขึ้นทันทีเลยนะครับทุกคนก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าได้สถานะตัวนี้นะครับโคตรดีเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ดีจริงนะครับเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือจุดนี้นะครับจะมีทางด้านของนะครับที่แบบว่ามาตกตรงนี้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับสามารถวิ่งเก็บได้นะครับเนาะสำหรับที่โล่งๆจุดนี้นะครับเนาะแล้วก็ เมื่อเราขึ้นมารถไฟนะครับทุกคนก็คือเราได้ของที่ไม่จำกัดแล้วนะครับเนาะเราก็สามารถลงกลับไปนะครับเนาะเพื่อแบบว่าเล่นนะครับเนาะในสิ่งที่แบบว่าเราใช้ได้แบบไม่จำกัดนะครับแต่เราไม่สามารถแจกให้เพื่อนได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือเราสามารถนะครับเกิดใหม่ได้นะครับทุกคนแบบไม่จำกัดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราตายแล้วเกิดใหม่ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่ายังไงเราก็ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า เกิดมาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วมันก็จะหายไปนะครับที่ไม่จำกัดก็คือแบบว่าเวลานะครับเนาะจะไม่มีลดนะครับที่จริงเราได้แค่ชีวิตเดียวนะครับแต่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าเวลามันจะไม่มีลดนะครับเนาะแล้วก็มาถึงจนได้นะครับตอนที่แบบว่าพี่จะทำการนะครับเนาะแจกบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับก็ต้องดีใจแทนทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเนาะที่แบบว่าดูคลิปพี่ถึง ห้าพัน คนดูนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูพี่จะมีการแจกนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถึงแล้วกันนะครับเนาะและพี่ก็จะแจกในคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็คือพี่จะขึ้นบัตร Garena ให้ตรงนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าบัตร Garena นะครับจะเป็นบัตร Garena สองรางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะถ้าคนไหนได้ไปก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับดีใจล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena นะครับน้องก็รับไปเลยนะครับสองรางวัลเท่านั้นนะครับรางวัลละ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับและขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าไม่ควรพลาดนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้นะครับน้องก็รับไปเลยนะครับน้องวันนี้มาแจกให้ไปฟรีๆแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับทุกคนก็ อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกๆ หนึ่งหมื่น การติดตามนะครับพี่จะมีการแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับทุกคนเออก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปตอนเย็นวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากได้อะไรบอกมาได้นะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้มีแน่นอนนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย